ต้นฉบับมาเองครับวันนี้
ตอนนี้เราอยู่เครื่องเวทีใหญ่นะครับดนตรีนะ ของมิสเตอร์เจนะครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูขุมพลังกันครับ แต่ตอนนี้ ยังขึ้นลำโพงไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆนะครับ ตอนนี้สดเต็มวงนะฮะ สุดยอดทีมงานที่มีแต่คนถามหาอยากได้ทีมนี้ไปลง งานรำวงนะครับ นี่นะครับเรามาเจอ เครื่องปรุงแล้วนะครับ ใช้เป็น บี เอ็ม เก้าพัน ครับโฟยูโรนะ ผมพลังนะ นี่ครับทำเบ็ดข้างละสิบสองใบ โอ้ไม่ใช่สิบสองนะข้างละเท่าไหร่ครับสิบหก เอส พี เอ็ม นะครับ น่าจะยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับใหญ่นะครับ กำลัง set up นะครับ ใช้เครนนะครับสบายๆนะครับ ตู้เป็นอเมเจอร์นะของแท้แน่นอนนะ มอนิเตอร์เป็น วี แอล นะครับ กำลัง tune up กันนะครับ เดี๋ยวไปดูขุมพลังเครื่องปั่นนะฮะ เครื่องปั่นใช้เป็นอะไรครับ เครื่องปั่นเป็นร้อยยี่สิบห้านะครับ สบายสบายนะครับ เดี๋ยวตอนกันค่ำๆเรามาชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ สุดยอดทีมงานที่ทุกคนถามหานะครับ มิสเตอร์เจ ครับคันแรกนะครับ รถกับผมเองนะครับ ยี่สิบเอ็ดนิ้วสิบแปดใบนะครับ Power ที่ใช้นะครับ บี เบส Audio สั่งทำพิเศษนะครับ นี่ก็เป็น Behringer นะ เปิดเพลงจากโทรศัพท์เลยนะครับ นี่ทีมงานเราที่หายสาบสูญไปนะครับ ทีมงานยืมตังค์นะฮะ วันนี้เรามีมอนิเตอร์ฟังชิวๆนะครับ สบายๆหู เดี๋ยวจะตามไปดูนะครับ เดี๋ยวตามไปดูนะฮะ ว่าวันนี้มีกี่คันนะครับ ครับออกเดินทางกันครับ ครับอันนี้คันที่สองนะครับ สำนักทีเอพันนะครับ น่าจะสิบห้านิ้วนะ ครับเครื่องปั่นนะครับ เครื่องปั่นน่าจะห้ากิโลฮะ power amp ที่ใช้นะครับ สุดยอดนะครับทีมงาน เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะครับ มีอีกมากมาย นะครับ อันที่สามของเรานะครับ ทีมงานอาจารย์แบงค์เมียไหนอีกแล้วนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้นะครับ ตู้ใหม่ฮะ ถ่ายได้เหรอถ่ายได้เหรอ ตู้ใหม่อาจารย์เบนซ์นะ ในเครื่องปั่นจัดหนักนะครับ เครื่องปรุงยังเหมือนเดิมนะครับ เครื่องปั่นนะครับ โจโจะนะครับโจโจะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นครับ นี่อยู่ติดกันเลยนะครับ อ่าทีมงานนี้ทำให้ตำรวจลงซะแล้วนะครับ สพแม่โป่งมาแล้ว นี่อาจารย์แบงค์นะครับ เดี๋ยวงานต่อไปนะครับ อมตะนะครับ อเมเจอร์นะ เสียงไม่ต้องถามนะครับ เครื่องปั่นร้อยห้าสิบแล้วนะครับ ใหญ่มากครับ แต่รถคันนี้สุดยอดกว่า เดี๋ยวมาดูเครื่องปรุงนะ พี ดี เค เก้าพันหกนะขับซับนะฮะ พี ดี เค พี ดี พันหกนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
แม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิอยากสวย ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้า โอ้แม่มาพร้าวเนื้อตันและน้องเอ๋ยมาใหม่เข้ามาตอนสามสิบ ดาวน้อยลอยลงให้รักติดลมจนรัก ดักดา โซโล่เด้ อีเมใส่ให้แห้งใส่ให้แห้งอีเมเอ้ย
เธอลาไปไกลตาละมองมองบนฟ้าละแล้วฟ้าใจเศร้า เธอลาไปไกลตาละมองมองบนฟ้าละแล้วฟ้าใจเศร้า เงียบเหงา ห่างหายเจ้าร้างห่างไกลนะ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  เลย เลยนะก็มันเดินมาไม่เบอร์ ทีมงานนี้อยู่ไกลนะครับ ขับรถมานี่ไกลมากเลยนะครับ นี่ครับทีมงานนะครับ เดี๋ยวค่ำๆเรามาเที่ยวดูอีกทีนะครับ วันนี้เรามาดูกลางวันก่อน
อยากเป็นแฟนน้องเยาได้เรื่องไปจะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจ
นี่คันที่ห้าแล้วนะครับ โอ้กำลังเคร่งเครียดอยู่นะครับ
เจอเธอไม่กล้าพูดจาตา ที
เอ วี ยี่สิบห้านะครับ รุนแรงมากนะครับ สามแท่นนะครับ เดี๋ยวเราค่ำๆเราไป ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นี่นะครับเจ้าของครับ รูปหล่อครับ
อยากได้พี่นี้ขอมา อยู่ด้วย ไอ้แม่มองต้องเป็นคนดีแต่เปลี่ยนสตรีเปลี่ยนไปเป็นเตยแอบมองเธออยู่ที่พี่เนื้อหัวจะมีอโศกฮักเธอ
คนที่นุนตักพี่ไม่ยอมลาลอย โอ้บางน้องพี่ อย่าว่าคิดกังวลยังรักหน้ามนไม่มีเสื่อมคลาย ได้แค่คนกายสัญญาไม่ได้ไม่ทำลายเนื้อ น้องเสียเธอ เมื่อมีคุณและเข้ามาชิดใกล้ ก็อุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเย็นหนาวและในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปีละให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนที่อยากว่า ขอสัญญา ว่าจะรัก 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 ขอจะรัก ขอจะรัก
เชื่อไหมล่ะเชื่อไหมพี่
สาวผู้คนนาละน้องพี่งามทำตาปิดปิด น้องอายุสามสิบสี่สิบ ก็ยังสวย จะเป็นดังน้อง หา ดัง เอา ยิ้มยังหวานเสียง ตา
ก็ตายยังไงถ่ายทอดอกสาวๆชักหน้าร้อนอก
อ่อนช้า ใจ ผ่านพ้นไปสำหรับอบอุ่นแล้วกันนะครับช่วงนี้
นี่ค่ะพี่ออยค่ะ
ยังไงน้องเกจ๋า
พิเศษไปยังสาวๆที่อกหักแต่บอกผัวไม่ได้ด้วยนะจ๊ะ
โอ้ยมีหรือเปล่าเนี่ย จัดไปน้องเกดจัดไปน้อง
สุดยอดขนาดเลย อันนี้เรียกว่าตัวตึงบ้านหนองไพรหรือเปล่า ตัวตึงสุดยอด
ผู้ชายก็วอดวอด สไตล์เขาก็ไฟไฟแล้วเข้าไป จะไฟไฟแล้วเข้าไปแล้ว เจอกันไรจะเข้าไปเจอกันตูเดียวก็วอดไว้มันไล่กัน เราก็ฟันไม่มี ไม่มียาไม่มีน้องเข้ามาในละคร
ลายลายใจ แต่ผัวใครแต่ว่าเราก็ผัวชายแต่อยากจะเชื่อว่าบอกเลยสักนั้นแต่ผัวชาย